ฮัลโหลปลาร้าทรงเครื่องนะครับ วันนี้แต่ไม่ได้อัพวิธีการทำให้ดู แต่ เอามาพอเป็นกระแสสำหรับโควิด สิบเก้า นะครับ รสชาติโอเคเลยครับ เราก็จะมาให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มเฉยๆนะครับ ไม่ได้อะไรมากมาย ไม่ได้พอดี ยุ่งไม่ได้อัพคลิป ให้ดู เวลาการทำ ปลาทรงเครื่อง ซึ่งใส่หมูนะครับ พอดีไม่ได้ใส่ ปลาดุก ไม่ได้ ออกไปตลาด ก็เลย มาอัปเดตให้ดู นิดหน่อย เป็นรสชาติ ในการกินข้าว ก็คงจะไม่กี่นาทีนะครับ เพื่อให้ดูเฉยๆว่าเราทำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ว่าไม่ได้ซื้อมานะครับเนื้อปลาร้าก็ เพิ่งต้มใหม่ๆแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็ทำ เรียบร้อยแล้วก็ ก็เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วก็เลย เอามาให้ดูไว้ก่อน บางทีไม่แน่อาจจะตอนกินข้าวจะตักให้ดูแต่ พอดีทำปลาทรงเครื่องอย่างเดียวก็เลยอาจจะไม่ได้ ทำอะไรให้ดูมาก เพราะกินไม่กี่คนอยู่สองคนกับน้องสาว โอเค ยังไงก็ขอฝาก ช่องพิชิตสายไธสงด้วยถ้าเกิด ชอบใจ กดไลค์กดแชร์ช่วยติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อให้ผ่าน สามพัน ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจ ก็จะทำอย่างอื่นต่อไป ก็ยังมีรูปแบบหลายอย่างที่ต้องทำแต่ว่า ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ด้วย แล้วก็ช่วง บริษัทปิดงานด้วย ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ